รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย Open Your Sight
Open your sight
กูรูก็อยู่กับเรา
ครับ
อยู่กับเรามาทุกสัปดาห์นะคะ การทำหน้าที่คอมเมนต์อย่างแข็งขัน ดรชิด พี่ดุ๊กพี่ป้อ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครัับ
สวัสดีคร บ
โอ้โห
เป็นไงครับ
วันนี้พี่เอกดูมีราศีดูดีดูหล่อดูเท่
ทำไมครับ ครับราศีหรือราคีครับดูให้ดี
อยากเอ้ย วันนี้ดูแบบ ดูแบบเป็นคนโอเคอ่ะ เพราะปกติทุกสัปดาห์ก็เห็นมีปัญหาตลอด
แหมคนอะไรมันจะมีปัญหาทุกสัปดาห์ล่ะครับน้องดาว มันก็ต้องชิวๆกันบ้างจะเออเฮ้ยเฮ้ย
ไฟดับ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวดูนี่ นี่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่เอก
ด็อก เตอร์ถึงร้องอือหือเลย
พี่เอกทำแบบอะไรอย่างนี้ได้อ่ะ
โอ้โห
ดูดีอ่ะ
เป็นไงถึงกับกรี๊ดทีเดียว
ดูดี
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเราอ่ะได้เตรียมกับพี่ๆทีมไฟช่องสามเอาไว้อะ
ไปบอกทำไม เออ
โอ้ยหมดหล่อเลย
เอานะแต่อันเนี้ยของจริงเลยเพราะว่าเตรียมไว้อย่างดีเลย อันนี้ไม่ต้องใช้สงใช้เสียงด้วย เปิดปิดไฟแบบไม่ต้องมาตรงมกตบมืออะไรเด็ดขาดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ดีกว่านี้อีกไม่เชื่อตามผมมาที่ห้อง holding room เลยครับมาแล้วครับเชิญเชิญเชิญอันนี้ของเขาดีจริงๆไม่ต้องใช้เสียงเลยเดาะลิ้นอะไรไม่ต้องเลยตาม
ไปค่ะ
อ๋อ
มาเลยครับ
และสิ่งประดิษฐ์ที่พี่เอกพูดถึงก็คือ ระบบควบคุมการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอัตโนมัติ โดยการตรวจจับความเคลื่อนไหวของมนุษย์จากมหาวิทยาลัยธนบุรีกรุงเทพ ชื่อยาวไปไหมครับเนี่ย
พี่เอกมั่นใจเวอร์
เชิญเลยครับดรเชิญโอ้โหทีนี้ผมมั่นใจมากๆเลยครับพี่ปอมพี่ลูกเชิญ
มั่นใจเวอร์เวอร์
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดคอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูเลย
สวัสดีค่ะ
นี่คอยดูเลย
ทำไมเขามั่นใจขนาดนั้น
โอ้
ครับเขามั่นใจทุกเรื่องโอเค
อาจารย์ประดิษฐ์อะไรเขา
ระบบนี้เป็นระบบ Security ที่ในโลกเราพยายามคิดค้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วอย่างเช่นถ้าผมก็มีแนวคิดต่ออีกว่า บ้านเราเนี่ยเป็นชุมชนที่ผู้สูงอายุจะเยอะขึ้นละสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ได้ หรือให้ผู้สูงอายุได้เนี่ย ก็ผมคิดว่ามันเป็นโน้ตฮาวของของ ของของบ้านเราอะครับที่มีแนวคิดขึ้นมาก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะไม่เอาเซ็นเซอร์
ค่ะ
ซึ่งเซ็นเซอร์ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องราคา เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องต้นทุนในการผลิตเนี่ยเราจะทำยังไงให้มัน down cost ตรงเนี้ยลงมาเยอะๆใช่ครับ
คือลดค่าใช้จ่าย อย่างเช่นหนึ่งห้องต้องใช้กี่ตัว
ถ้าเซ็นเซอร์ถ้าเป็นตระกูลที่เขาเรียกว่าเซ็นเซอร์อินฟราเรดเนี่ยที่จับความร้อนของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมี range อยู่ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ในระยะ
คือระยะ
range เท่าไหร่ใช่ครับ
กี่ตารางเมตรก็ว่าไป
ตัว range ก็จะขึ้นอยู่กับราคาของเซ็นเซอร์ แต่ทีนี้เรามีแนวคิดว่าตัวกล้องเนี่ยถ้าลงทุนกล้องเว็บแคมแค่ระดับหลัก ห้า หก เจ็ดร้อย บาทเนี่ยแล้วเราสามารถทำแอปพลิเคชันที่ประมวลผลทางภาพ หรือเขาเรียกว่า image processing มาช่วยในการเป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งไปสั่งให้ระบบไฟเนี่ยเราเปิดปิดโดยอัตโนมัติ ซึ่งต้นทุนตรงนี้ก็จะ down ลงแน่นอนเป็นครึ่งๆแน่นอน
อาจารย์ลองทำให้ดู บางคนผู้ชมทางบ้านอาจจะเอ๊ะมันทำยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อุปกรณ์นะครับที่สำคัญก็คือกล้องครับ แต่ที่จริงกล้องนี่ต้องติดอยู่บนหัวมุมครับมันก็ได้ภาพมุมกว้างขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็จะประมวลผลได้ง่ายขึ้นเลยครับ
ค่ะ
ภายในนี้ก็จะมีสวิตช์ครับที่ไว้ตัดต่อไฟ ซึ่งเราจะควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ด้วยการตัดต่อไฟครับ
คือหลักๆ ตอนนี้ก็คือสำหรับห้องที่ อ่าเรียกว่าเราเราไม่ได้อยู่ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า
ใช่ครับ
แล้วพอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำงานทันที
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอคนออกไป
ก็จะหยุดตัดการทำงานของทั้งระบบ ซึ่งจะประหยัดไฟฟ้าในช่วงที่เราไม่ได้เข้าไป
คือตอนที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตในนั้นก็ไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
เราจะเพิ่มพัฒนาเป็นพวก memory เข้าด้วยได้ไหมครับ เหมือนกับว่าได้บันทึกภาพไปด้วยระหว่างถ้ามีคนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมี
จริงๆเราเราคิดต่อไปถึงที่ว่าทางลูกๆสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันมือถือ โดยใช้ร่วมกับกล้องตัวนี้ดูผู้สูงอายุหรือเป็นห่วงเขาในบ้านได้เหมือนกัน
มัน detect ได้ขนาดไหนคะอย่างสมมติเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากผมคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องต้องมีคนถามว่าถ้าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เราต้องบอกว่าเราทดสอบภายใต้มนุษย์ แต่ถามว่าในทางปฏิบัติวันข้างหน้าเราจะทำได้ไหมทำได้ เราจะต้องมีการทดสอบที่ผมเรียกว่า index detection นะครับว่ามันจะสามารถบอกได้ว่าเท่านี้คือเท่านี้คือสุนัขเท่านี้คือมนุษย์ใช่เพราะว่ามันคำนวณที่ identity ก็คือศูนย์ถึงสองห้าห้า หรือ สองห้าหก ก็ได้ เขาเรียกว่าค่า gray scale ระดับของพิกเซล เราสามารถทดสอบได้หมดครับ มันอยู่ที่ว่าตัวเราจะ control ตัวนี้จะไปใช้งานที่ไหน
มาแล้วจาก holding room หล่อๆอันนี้แบบหล่อของแท้ไม่ได้แบบหล่อแบบปลอมๆนะคะ อันนี้คือสิ่งประดิษฐ์เขาล้ำเฮ้ยหาพ่อเลยดีกว่า ก่อนที่พี่เอกจะวิปลาสไปกว่านี้ พ่อคะสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้คอมเมนต์หน่อยค่ะ
จริงๆ เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใหม่อะไร สิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยเสนอความหมายก็คือว่าการประยุกต์ใช้ แทนที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตเราในการออกแบบตรวจสอบสถานะตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยขึ้นอยู่เซ็นเซอร์นั้นๆเนี่ยทางผู้ประดิษฐ์ก็ฉลาดพอที่จะใช้กล้องเนี่ยในการที่จะระบุชัดเจนว่าขนาดนี้ตำแหน่งนั้นเนี่ยสมควรที่จะมีการ switch on switch off ระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเปล่า แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นซึ่งผมก็ดีใจว่าถ้าเรามีคนไทยที่คิดเรื่องนี้ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปพึ่งต่างชาติทั้งหมดนะครับก็ผมคิดว่าผมจะซื้อนะ
ปั๊บโอ้โห
คนแรก แต่คราวนี้สิคะกูรูผู้บริโภคกับกูรูนักออกแบบของเรา พี่ปอก่อนเลยพี่ปอเพราะว่าปกติเขาเป็นคนแบบบางทีชอบลืมปิดนู่นปิดนี่
คือชอบอย่างหนึ่งอาจารย์ต้องอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ได้ว่าเออสอนในสิ่งที่ร่ำเรียนมาแล้วมาถ่ายทอดอีกทีแต่อาจารย์ต้องคิดอะไรสิ่งใหม่ๆแบบนี้คนแบบนี้ต้องมาเป็นอาจารย์แล้วก็ช่วยกับน้องๆคิด
กับน้องตูนด้วย
ขึ้นมา เซ็นเซอร์มันไม่ใหม่อย่างที่ดรบอกก็จริงแต่ว่าเขาก็เอาการจับภาพเข้ามาใช้ซึ่งเราก็คุ้นเคยแต่แบบภาพจากวงจรปิดแต่อันนี้มันสามารถเอามาควบคุมระบบไฟในบ้านไม่ได้เปิดปิดอย่างเดียวเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างด้วยใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้เหมาะมากทั้งประหยัดด้วยนะคะแล้วก็กันการหลงลืมด้วยอาจจะฟังในระบบกลไกหรือว่าวิศวกรอะไรไม่ไม่เข้าใจเพราะเป็นแบบ
ชาวบ้าน
ผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รู้อะไรเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ผู้หญิงสวยๆนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทำออกมาได้ขนาดนี้น่าสนใจมาก
ในฐานะผู้บริโภคถ้ามีเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้าน
ใช่
ซื้อแน่นอนพี่ดุ๊กค่ะ
นี่
ด็อกเตอร์บอกว่าเครื่องนี้ไม่ใหม่ปอก็บอกว่ามันไม่ใหม่แล้วผมจะซื้อทำไม
เอ้
เออ
ย
มันประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมชอบตรงที่ว่าของที่มันมีอยู่แล้วเดิมๆของที่มันไม่ใหม่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียในการที่จะนำมันกลับมาใช้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดอะไรใหม่ๆได้
อืม
อันนี้ผมสนใจ
นี
เอาละค่ะ
่ พูดขนาดนี้แล้วครับมอบเงินทุนต่อยอดหนึ่งหมื่นบาท
ยังไม่ได้กดทุกคน
เอาละ
ด็อกเตอร์นำร่องไปแล้วก็จริงแต่ว่าต้องซื้อทั้งสามท่านถึงจะได้รับทุนต่อยอดไอเดีย
กดไปเลยแล้วกันนะ
หนึ่งหมื่น บาท
เรามาดูกันนะครับว่าคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อครับ
ลุ้นสองคน
ซื้อไม่ซื้อครับ
ด็อกเตอร์ซื้อไปแล้ว
ก็ผมคิดว่าผมจะซื้อนะ
ปั๊บโอ้โห
ซื้อ คนแรก
ปั๊บ
ของที่มันมีอยู่แล้วเดิมๆของที่มันไม่ใหม่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียมันก็ทำให้เกิดอะไรใหม่ๆได้
เรามาดูกันนะครับว่าคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อครับ
ลุ้นสองคน
ซื้อไม่ซื้อครับ
ด็อกเตอร์ซื้อไปแล้ว ลุ้นสองคน
ซื้อไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อมาดูกันนะครับคณะกูรูของเราจะซื้อไม่ ซื้อครับ
แน่นอน
โอ้โห
ไม่ต้องเดาเนาะ
แน่นอนที่สุดนะคะ
เปเปอร์ชูดได้ทำงานแล้ว
ยินดีด้วยนะคะกับ
เออ
นี่ด็อกเตอร์ช่วยทำงานด้วย
เครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวของมนุษย์แบบระบบควบคุมการปิดเปิดอัตโนมัติเนี่ยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะรับทุนต่อยอดไอ
โอ้โห
ค่ะ
เดียจากอพวชและสมรภูมิไอเดียพร้อมทั้งถ้วย The Winner
เอ๊
ยินดีด้วยครับ
ชอบอ่ะนี่คือตัวอย่างของนักประดิษฐ์ที่เราภาคภูมิใจคุณผู้ชมเองก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่คุณผู้ชมหรอกคุณผู้พี่นี่ด้วยแหละเพราะพี่เป็นคนเอามาพี่เป็นนำเสนอมาเห็นไหมตอนแรก
นะ คะ ทำไมอ่ะ
โอ
บอกแล้วนอกจากประห้ยัดใช่ไหมครับพี่ปอยังสะดวกสบายจริงๆด้วยขอบคุณอาจารย์มากนะครับและชิ้นต่อไปนี่ผมด้วยความที่แบบรักความสะดวกสบายมาก
โอ้โห ค่ะ
หรอ
รับรองว่าจะต้อง ยิ่งใหญ่แล้วก็ยอดเยี่ยมยิ่งกว่านี้อีกครับ แน่นอนเลย
ดูหน้าด็อกเตอร์
จึงสะดวกสบายยิ่งกว่านี้
ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลย
นี่ด็อกเตอร์กล้าไม่ซื้อผมเหรอครับ นี่ด็อกเตอร์ไม่ซื้อทั้งที่ผมยังไม่นำเสนออะไรเลยเหรอครับ
ก็เห็นหน้าไง
ผมคิดว่านะครับชิ้นต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยคณะครูสามท่านต้องซื้อแน่นอนเลย โดยเฉพาะพี่ดุ๊กเพราะมันสะดวกสบายมากๆ
ทำไม
แล้วถ้าเกิดพี่ไม่ซื้ออ่ะถ้าพี่ไม่ซื้อ
ถ้าพี่ไม่ซื้อ พูดผิดพูดถูกนะของขึ้นถ้าพี่ไม่ซื้อ ผมจะยอมซื้อขนมแจกคนทั้งสตูเลยขอเสียงคนทั้งสตู
โอเคโอเคโอเคงั้นไม่ซื้อเลย
ยังยัง
เพราะอยากกินนม
รอดูของเขาก่อนไปดูว่าพี่ดุ๊กจะซื้อหรือเปล่านะคะ รออยู่แล้วใน Holding Room
ไอเดียสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้พี่เอกต้องท้าทายพี่ดุกนั้นมาจากน้องๆโรงเรียนวัชรวิทยา จังหวัดกำแพงเพชรกับชุดเครื่องปรุงหรรษาครับ
พี่นี่คือกรรมการจากอพวชนะคะสวัสดีค่ะวันนี้คุณประดิษฐ์อะไรมาคะเด็กม ห้า
เครื่องปรุงหรรษาค่ะ เราสามารถกดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตามใจเราแบบว่า คือถ้าเราใช้อย่างอย่างพวกนี้นะคะ แบบว่าเราต้องใช้ช้อนตักแบบบางคนตักพริกไปตักน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ
ติดกันอีก
ติดกันอีกค่ะ
แมลงวันตอม
ก็ไม่สะอาด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องปรุงชุดเครื่องปรุงหรรษาครับ โดยเราจะมีอยู่ สี่ อย่างก็คือพริกน้ำตาล น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำปลา
หลักๆเลยคนไทยหลักๆ
สี่อย่างเลยเมื่อเราจะเลือกปรุงพริกนะครับ เราก็มาดูที่จอนะครับ จะมีเลเวลขึ้นนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ครับสมมติเลเวลหนึ่งนะครับก็นี่
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
น้ำตาลนะครับ อันนี้น้ำตาลเราก็ดูที่จอเหมือนเดิมครับดูเลเวล
ถ้าเราใส่หวานนะครับ
สองครับผม
สองอ่ะหวานนิดนึงหวานปานกลาง
อาจจะใส่อันนี้สักเลเวลหนึ่งนะครับเราก็ลองน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
เปรี้ยวนิดๆครับผม
เปรี้ยวนิดๆเพราะว่าเปรี้ยวอยู่แล้ว
หนึ่งนะครับขอให้มันมีรสชาติ
แต่มือไม่เลอะด้วยนะเวลา
นี่ก็น้ำปลาครับเราก็ไม่เค็มมากนี่ครับหนึ่ง
อ๋อ
พอเป็น
แต่ที่มันค้างอยู่ล่ะ
ไม่มันจะดูดกลับ
มันดูดกลับ
เฮ้ยดูดกลับจริงด้วยอ่ะ
ดูดกลับครับ
ทำไมอ่ะ
ก็
เกี่ยวกับแรงดันอากาศค่ะ
นี่คือม ห้าคุณคิดได้ไงเนาะ
ผลิตเครื่องนี้มาทำไมอะครับ
ตอบสนองความต้องการของตัวเองด้านความสะอาดแล้วก็ความสะดวกสบายครับผม
แล้วมันจะต้องตั้งอยู่ที่ไหน
ก็จะอยู่ในโซนที่ก่อนไปนั่งครับผมครับชุดปรุงปรุงเสร็จก็ไปนั่งที่
ก็เป็นโรงอาหาร
โรงอาหาร
ของโรงเรียน
ฟู้ดคอร์ทแล้วการะเกดเกี่ยวอะไรกับอันนี้
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ก็เป็นสูตรของแต่ละคนนะคะว่ากินยังไงเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดเอาแค่ไหนก็จำเลขของตัวเองเอาไว้ว่าครั้งนี้เรากดเท่าไหร่แต่ละอันแต่ละอัน
สมมุติว่าพี่ดาวฝากพี่เอกซื้อผัดซีอิ๊วพี่เอกของดาวสี่สองหนึ่งห้าเงี้ยเหรอ
เป็นรหัสเลยพี่ปริไม่รู้เวลาเติมเปิดเติมตรงไหนอะคะ
นี่ครับ
เปิดเปิดดูข้างในครับเฮ้ย
ไอตัวที่มันมีเครื่องปรุงออกมาหนูมีอะไรครอบหน่อยก็ดีลูกเพื่อความสะอาด พี่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันลงแมลงก็จะมาตอมเนี่ยเพราะมันยื่นอยู่อย่างนี้เนี่ย
กำลังจะถามว่ามันถอดออกมาล้างได้ไหมคะตัวที่เป็นท่อส่ง
อ๋อตัวนี้เวลาเราจะล้างเราก็ใส่น้ำพอเครื่องปรุงหมดเราก็ใส่น้ำอัดล้าง
เออ
แปลว่าเราควรต้องล้างทุกวันไหมคะ
ก็
ล้างล้าง
ล้างทุกวัน
เพื่อความสะอาด ทีนี้อย่างน้ำส้มสายชูลูกกับยางเนี่ยมันจะกัดมันจะกัดไหมอ่ะ
มันเป็นเกรดอาหาร
เกรดอาหาร
คุณใช้วาล์วเป็นเป็นชัตเตอร์ใช่ไหม
ครับกวนให้ผ่านลูป
ให้ผ่านลูปใช่ไหมแล้วก็เป็นร่องใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ถ้ามากมากคุณก็ไปนั่นเนี่ยอันนี้มันอาจจะตันนะ
ก็คือดรมีคำแนะนำว่า
ว่าเนื่องจากน้ำตาลเนี่ยโดยอุณหภูมิบรรยากาศปั๊บเนี่ยมันจะแฉะ
มันจะเกาะ
ผักเอ่อพริกยังไม่เท่าไหร่แต่มันจะแฉะเพราะนั้นเนี่ยมันต้องเช็คนะต้องเช็คมันต้องมีอุปกรณ์เนี่ยคือคุณปรับปรับวาล์วใช่ไหมมันต้องมีอันหนึ่งคอยคอยเช็ค
เนี่ยแล้วที่บอกว่าถ้าหนูเอาใสๆมาตั้งข้างบนมันจะเห็นหมดเลยอันไหนมันหมดอันไหนมันเกาะอันไหนมันชื้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันเห็น
การร่วมมือของสิ่งประดิษฐ์ก็ดีนะ
เออแล้วสวยด้วยพี่ว่า
มาแล้วนะคะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เห็นแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวมากที่สุด
ครับ
ตอนนี้อยากได้ก๋วยเตี๋ยวสักชามนึงอยากจะไปปรุงกับเครื่องของเขาละเกินอันนี้ใช่ไหมที่คุณท้าพี่ดุ๊ก
ถูกต้องครับ
ขอโทษนะครับน้องคือถ้าเกิดว่าพี่ไม่ซื้อเนี่ยพี่เอกเขาจะเหมาให้ขนมเลี้ยงทุกคนพี่ขออนุญาตไม่ซื้อก่อนได้ไหม
อยากกินขนม
เอาเหรอพี่อยากกินขนมอ่ะ
พี่คิดตกใจจริง
ตกใจ
โอเคล้อเล่นล้อเล่น
น้องบอกเดี๋ยวหนูเลี้ยงขนมพี่เองก็ได้
ล้อเล่น
เขาแบบว่ามีการท้าทายกับพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กคอมเมนต์ก่อนเลยท่านแรกเลย
เออจริงๆแล้วอ่ะคือถามว่าเครื่องนี้น้องทำออกมามันสวยไหมพี่ว่ามันยังไม่สวยอ่ะนี่ไงพี่จะหาเรื่องไม่ซื้อนะคือโอเคลูกคือในแง่ของไอเดียหรือว่าแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยพอพอน้องบอกว่าน้องจะไปใช้ในแคนทีนในโรงอาหารอะไรเงี้ยเออก็ดูน่าสนใจเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเครื่องปรุงที่ทำให้มันดูสะอาดได้และที่สำคัญที่ชอบคือมันสามารถที่จะควบคุมสูตรในการปรุงได้คือถ้าคนจำได้เนี่ยนะครับก็จะรู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ยังคิดสูตรให้เขาอีกเป็นเมนูชอบมากซึ่งเชื่อว่าไม่ใช่แค่แคนทีนอะร้านอาหารเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นแล้วคงอยากจะได้แล้วก็เอาไปต่อยอดในเรื่องของเมนูด้วยแต่รูปลักษณ์ยังไม่ค่อยสวยมันอาจจะต้องไปทำอะไรเยอะเลยพี่ตัดสินในเรื่องศิลปะเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนนะว่าพี่อยากให้พี่เอกเขาเลี้ยงขนมพวกเราทั้งหมดหรือว่าพี่จะให้รางวัลน้องดี
พี่ปอดีกว่าในฐานะที่เป็นแม่บ้านรู้สึกไงบ้าง
เออพอฟังพี่ดูขึ้นมาแวบนึงก็เลยนึกถึงว่าเออถ้าวางไว้ในโต๊ะก๋วยเตี๋ยวแล้วน้องสามารถย่อให้มันเล็กลงพี่ว่าทำได้ กระปุกอย่างที่แนะนำไปเลยลูกคือมันมีมีแค่แค่ท่อโผล่มาเนี่ยบางทีเนี่ยเรามันอะไรที่มองไม่เห็นข้างในอ่ะเหมือนมันมีอะไรซ่อนอยู่ทำให้เราเห็นด้วยนอกจากที่มันจะมีอะไรปลอมปนหรือเปล่าหรืออีกอย่างนึงก็คือให้รู้ว่าเอ้ยฉันกดพอกดไปแล้วฉันกดไม่ผิดเกิดกดผิดอ้าวเราจะได้เห็นว่าเออ
คือพี่ปอหมายถึงที่แนะนำว่ามีขวดอยู่ข้างบนนะครับ
ใสๆข้างบนแบบนั้นแต่ว่าไอเดียน่ารักยังไม่เคยเห็นใครทำ
อืม
แล้วมห้าเองคิดได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะ
เข้าใจคิด อืม
นี่
คะส่วนเรื่องกลไกที่บอกใช้เรื่องของการปั๊มลมดรว่าไงคะ
ใช่ อ่า
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ปรุง ก๋วยเตี๋ยวหรือซุปอะไรก็ตามเนี่ยมาไงก็ทานอย่างนั้นเพราะว่าได้รับข้อมูลจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองว่าในบ้านเมืองนี้ว่าเชื้อรามันเยอะนะเยอะมากนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องพวงเครื่องปรุงเนี่ยมีมากกว่านั้นเพราะว่าบางท่านเนี่ยเวลาไปใช้เนี่ยก็ใช้ช้อนตัวเองไปตักบ้าง
อืม
อืม
ปนช้อนกันไปหมดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยของเธอเนี่ยมันมีการนอกจากเรื่องความสะอาดที่ตัดปัญหาเรื่องใครก็มามาปนเปื้อนไม่ได้แล้วเนี่ยยังมีการระบุหมายเลขความมากความน้อยนะครับถ้าอาจารย์จะเติมเนี่ยอาจารย์จะจะให้ทำมากกว่าไอ้โบชัวที่บอกว่าถ้าหวานต้องเป็นหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งถ้าเป็นอะไรนะถ้าเผ็ดจัดต้องเป็นนั่นเนี่ย
เออ อ่า อ่า
อันนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องบันทึกเข้าไปเลยแทนที่จะต้องให้คนมากดเองหรือแม้กระทั่งผมเนี่ยหลังจากที่เครื่องเครื่องเธอออกจำหน่ายแล้วเนี่ยตอนนี้ผมชักอยากจะปรุงแล้วผมก็สามารถมี
อืม อ่า
number run ของผมได้นะต่อไปผมผมก็กดชิดปั๊บสี่ท่อนี่มันก็มาใส่ให้ผมทีเดียวไม่ต้อง
คือใส่โปรแกรมได้
ปรุงให้
ใส่
เลย
เลย
โปรแกรมได้เลย
เป็นลูกค้าประจำไปเลย
ใช่ทำนองนั้นนะกดปุ๊บได้เลยไม่ต้องมากดทีเพราะว่าบางครั้งกดทีละครั้งเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดได้นะ
เออ
ค่ะ
ครับก็อยากให้เติมตรงนี้นะ
แต่คราวนี้รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะได้กินขนมจากพี่เอกหรือเปล่า
เรามาดูกันเลยนะครับน้องดาวเอาเลยนะครับคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับเอาเลยนะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อพักสักครู่แล้วก็ไปชมเปิดโลกไอเดียกับน้องอี้แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ
จะยังไงจะยังไง
และที่สำคัญที่ชอบคือมันสามารถที่จะควบคุมสูตรในการปรุงได้
ผมเนี่ยหลังจากที่เครื่องเครื่องเธอออกจำหน่ายแล้วเนี่ยตอนนี้ผมชักอยากจะปรุงแล้ว
ไอเดียน่ารักยังไม่เคยเห็นใครทำ
ขอบคุณน้องอี้กับช่วงเปิดโลกไอเดีย
ค่ะ
มากๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับกลับมาสู่เรื่องของเรามาดูกันนะครับว่าคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อ
เครื่องปรุงหันษา
ซื้อไม่ซื้อ
กำแพงเพชร
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อเหอะ
ซื้อไม่ซื้อ
เครื่องปรุงหันษา
ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ
ซื้อซื้อซื้อ
คณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อ
ซื้อ ดูสีหน้าน้องๆนะคะ กระโดดดีใจมาก รับทุนต่อยอดไอเดียจากอพวชและสมรภูมิไอเดียรวมไปถึงถ้วย The Winner
คือสัมผัสได้เลยเรื่องเงินเรื่องของรางวัลมันเรื่องนึงแต่ว่าน้องเขาแบบความภาคภูมิใจลึกๆ
ดีใจไหม
ดีใจด้วยบอกให้
ดีใจครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้พวกคุณได้เดินทางมาประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่งแต่อย่าหยุดต้องไปต่อแล้วมาอีกนะคะ รายการของเรายินดีต้อนรับเสมอน้องๆคนเก่งจากกำแพงเพชร
มห้าเองครับคณะครูมีอะไรจะบอกน้องๆไหมครับทำไมถึงซื้อ
นี่ร้องไห้ดีใจกันแล้ว
มีไหม
ดีใจด้วยนะครับ ก็เห็นความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เห็นว่าไอเดียน้องเนี่ยมันไปต่อยอดได้ พี่พูดจริงๆว่าเครื่องนี้ถ้าในแง่ของงานศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเป็นศิลปะอยู่นิดนึง แต่พี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องได้ทุนต่อยอดไปเนี่ยไอ้เครื่องนี้จะกลับมาให้พี่เห็นในสภาพที่เรียกว่า perfect แน่นอน
นี่ กลับมาอีกนะคะ
นำความปลาบปลื้มมาสู่น้องๆครับ
รออยู่นะคะ และนี่คือความภาคภูมิใจ นี่คือความตั้งใจของรายการสมรภูมิไอเดีย รายการสิ่งประดิษฐ์ที่เปิดเวทีสำหรับทุกเพศทุกวัย ขอบคุณอพวชด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรา และวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ อย่าลืมใครมีสิ่งประดิษฐ์ส่งที่ไหนพี่เอก
แน่นอนเลยนะครับ ดาวน์โหลดไปสมัครได้หรือว่าส่งผลงานกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook ของเรานะครับ ง่ายๆ สะดวกสบายมากเลยนะครับ ในวันเวลานี้นั่นก็คือพิมพ์ภาษาไทยเลยง่ายๆว่าสมรภูมิไอเดียครับ
ใช่แล้ว
ที่ Facebook ครับ
เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับเราได้นะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องๆ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วย พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับสมรภูมิไอเดีย Open Your Side สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งมากๆโอ้ย